สวัสดีครับ เบาเบาเหนือสายอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้รถไทยมาภาษาอีสานเนาะ
อืม
เบาเหนือก็เลยซื้อดีฮวงหนึ่งครับเป็นไทยไทยอีสานมันเอื้อมาอย่างวะก็ฮวงฮวงหนึ่งนะ
พวงหนึ่งนี่ดื้อ
พวงหนึ่ง ถ้าเป็นสายอีสานนะครับถ้าเป็นฝั่งเหนือเขาก็ดีพวงหนึ่งเป็นพวงนะครับนะครับดีเขียวอุ้มหุ่มเลยนะเป็นพวงเลยนะเดี๋ยววันนี้เบาเหนือก็จะมาต้ม จะมาเคี่ยวดีต้มดีครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ดูครับ
สำหรับคนที่อยากเก็บไว้กินโดนเนาะ
เอออยากเก็บไปกินรสนี่สูตรของเบาเหนือนะครับเบาเหนือใช้น้ำปลาหน่อยนึงอันนี้พ่อเบาเหนือเคยสอนนะครับ แล้วสาวอีสานจะทำอย่างไร
เฮ็ดปูดองที่เพิ่นเคยถามมาว่าเฮ็ดจังใดนะ
อ๋อสาวอีสานจะทำปูดอง
ถ้าเออ ปูนะถ้าเฮาเฮาซื้อมา ถ้าสมมุติคนอยากกินสุกนะก็นึ่งปูก่อน ถ้าคนอยากกินสุกนะ
หนึ่งก่อน
เออนึ่งปูก่อนแต่ล้างปูให้สะอาดก่อนเด้อ ล้างปูให้สะอาดให้มันหยัดน้ำก่อนถ้าคนที่บ่กินดิบก็คือนึ่งก่อน
อ๋อ เอามาใส่กระปุก
อืมแต่ถ้าคนกินดิบก็ใส่เลย ถ้าเราล้างปูเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อ
ก็ใส่ไปเลย
เอาใส่ไปแค่เนี้ย
ใส่แค่นี้เลย พี่เพิ่นว่าพี่เพิ่นบ่เคยเฮ็ดว่าซั่น
อันนี้ของสูตรสาวอีสาน
อันนี้สูตรของเฮาเองเด้นี่ เนาะ
แต่สาวอีสานก็ไม่ได้เล่นแบบไผ่
บ่ได้เลียนแบบผู้ใดอะแต่แม่อยู่บ้านแม่เฮ็ดน่ะนะแต่คนอื่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
แต่คนอื่น อ๋อแต่ อ๋อแต่สูตรเพิ่นจะเป็นแบบใดเขาก็บ่รู้แต่สูตรของสาวอีสานเป็นแบบนี้
อืมเฮาก็บ่ฮู้แต่นี่ของเฮาเองนะ
เอาใส่น้ำปลาเนี่ย
ใช้น้ำปลาเลยเนี่ยอ่ะ
แค่เนี้ย
แค่นี้เลย
ครับนี่ก็บอกตามสูตรนะครับตามสูตรที่ผมเคยกินกับสาวอีสานนะครับ
อืม อืม
เอาดิแล้วปลาซาบิซาบะอันดิ
ปลาซาบะนี่มีพี่เพิ่นถามว่าปลาทูปลาซาบะที่เฮาเฮ็ดเที่ยแล้วเฮ็ดปลาทูเค็มน่ะเฮ็ดจั่งใด
กดลงไปมันท่วมปูนี่ไง
อืมกดลงไป นี่
อืมแค่นี้เลยบ่
ถ้าอันหยังก็ถ้าผู้ใดบ่อยากกินเค็มหลายนะ
อืม
ก็ให้มันเป็นจากจากอาทิตย์นึงไปก็กินได้แล้ว
เนาะ
แต่แช่ไว้โดนถ้ามันเค็มนะเฮาก็เอาปูมาล้างก่อน ค่อยใช้ค่อยใช้ตับมะกอก
อ๋อแล้วก็ อ๋อแล้วน้ำปลาเนี่ยเขาก็ไปใส่แกงอย่างก็ได้เนาะ
เออน้ำปลาใส่แกงแล้วจะเอาใส่แกงสุกเอาดิเนาะ
มันต้องเอาไปทิ้งเนาะ ใส่แกงซุปเขาใส่แกงดิบก็มันก็เนี่ยเนาะ
แกงสุกเออใส่แกงสุกเอา
แล้วปลาเนี่ยก็ทำปลาทูเค็ม
ปลานี่เพิ่นสิเฮ็ดปลาทูเค็ม
ครับเดี๋ยวก็มาดีตามของเบ้าเหนือก่อน
อืม
นะครับเบ้าเหนือก็เป็นดีวันนี้เบ้าเหนือจะทำ ต้มดีครับเคี่ยวดีวันนี้นะ อันนี้พวงเท่าไหร่ก็นี่ แปะ
สุเทีย
แปะ
สุเทียเขาซื้อสามพันสี่พันหนึ่งบ่แม่นติ วันนี้เพิ่นขายเท่าใด บ่ฮู้คือกัน
โอ้สามสามพันหมื่น
อืมสามพันหมื่น
พวงละห้าสิบบาท โด ถ้าเป็นประเทศไทยเขานี่
บ้านเฮาจักบาท
โอ้พวงมันสามร้อยมันก็
เอาแม่นบ่
เออ
แต่เปล่าบ่เคยซื้อกินเลยเทื่อ ซื้อก็ซื้อแต่เป็นขวดเนาะ
เดี๋ยวขอโทษใช้มือนะครับเอามีดให้เบาเหนือเนี่ยวิ่งง่ายเนี่ย
อืม
อืม เขาจะเคี่ยวครับต้มเป็นพวงเลย โอ้เชือกฟางนี่เขามัดนี่ออกก่อนนะครับ โอ้พอนี่ก็เป็นมันเนาะ ส่วนมันนี่ออกก่อนอีกบ่ก็ต้มเลยเนาะ
อืม หึสุดที่อ้ายเฮ็ดจังได๋ซั่น
ต้มเลยใช่ครับผมก็ต้มเลย เป็นเชือกฟางแหละ
อืมเป็นฟาง
ตัดก่อนเลยเนาะครับเนาะ
อืมตัดออกให้น้ำดีมันออกก่อน
อืม
นั่นดี
โอ้โหสายสารจับกล้องมาถ่ายดู เขียวอุ้มหุ่มเลยครับ อือหือ เคี่ยวเข้าไปครับ
โอ้อื่นน้ำลายว่าแม่อยากข้าวต้มดีพอดี กินเละได้จังซั่นนะขมเป็นยังเนาะ
อันนี้ก็ต้มเลยครับนี่ผมต้มมาบ่เสียดายฮะต้มเลยเนาะ
ต้มเลยกินสุกแล้วค่อยดี
อืม
อืม
โอ้โห เบ้าเหนือก็จะเคี่ยวเคี่ยวเนี่ยครับเดี๋ยวก็มาที่ตามแต่เบ้าเหนือสูตร สูตรของเบ้าเหนือก็ใส่น้ำปลา
เพื่อ
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือมันได้หลาย
อืม
แต่ก็เคยทำมาแบบนี้เนาะก็จะให้มันรสชาติมันกลมกล่อมมันหวานมันให้มันเค็มมันนี่นะเวลาเอาไปใส่
อืม
จิ้มเจียวจิ้มอย่างมันก็จะได้
อืมไม่ได้ปรุงน้ำปลาอะไรเนาะ
บะบะมันมันก็บะแม่นขมแบบขมปี๊ดนะครับแต่มันจะขมผสมน้ำปลาเหมือนเขาปรุงเครื่องร่อยนะเหมือนเขาปรุงเรียบร้อยเลยแหละไหมก็ใส่น้ำปลาลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไก่มันเคี่ยวมันสุกก่อนก็ใส่ครับผม
อืม ไก่มันสุก คนอื่นเพิ่นเฮ็ดคืออ้ายบ่
เดี๋ยว จักแล้วอันนี้พ่อสอนเนาะ
อืม
แต่ถ้าไปต้มต้มสุกคนอื่นก็จักจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ต้มพวงดี สูตรเบ้าเหนือนะครับอยู่ในเกาหลีครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวสาวอีสานจะทำอย่างไร
เนี่ย
ทำปลาทู
เฮ็ดปลาทูเค็ม
ทำปลาทูเค็มบางเหนือล่างมือก่อน
นั่นเลย
เอาต้องขี้มาเข้ามา
แล้วแต่คนอื่นบางคนเพิ่นก็เอาออกแต่แต่ของเฮาเฮาบ่เอาออก เพราะว่าก็เหมือนปลาทูเค็มทั่วไปเฮาซื้อกินกับเพิ่นก็บ่เอาขี้ออกกันเด้แม่นเนาะ
อ๋อ ขี้มันแสบดิเหรอ ขมขม
<laughs> แล้ว แล้วแต่คนมัก
โอ้เปิดตู้อากาศก่อนเนาะ
เปิดเลย
มาสะอาดเหมือนเดิม
ใส่อัพคือเก่า มันก็บ่ได้ยากได้หยังเลยแต่สูตรคนอื่นอันนี้ก็คือกันสูตรคนอื่นเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
ว่าเพิ่นเฮ็ดจังได แต่อันนี้สำหรับตัวเฮาเอง แต่ถ้าปลาล้างปลาทูให้สะอาดเพราะว่าเฮาซื้อมามันเป็นปลาทูแช่แข็งเนาะบ่แม่นปลาทูสด
อืม อืม
บ้านเฮาเพิ่นอันหยังก็ปลาทูเพิ่นสิบ่กรีดเด้เพิ่นสิหมักเกลือหมักเกลือเลยยัดตามปากตามท้องเลยแต่ของเฮานะเฮาสิกรีด
เนี่ย อ๋อขีดนี่สูตรของสาวอีสานขีดเลย
อืม เฮากรีดของค่อยมันค่อยสิได้กินเร็วบ่ได้หมักโดนพร้อม
เขามักจะเกลือน่ะ
เออหมักแต่เกลืออย่างเดียวเลย
ผงชูรสใส่หน่อยมึงได้อะ
บัวผงชูรสเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดน้ำอันหยังก็เออน้ำน้ำราดน้ำหยังมันเวลาเฮาทอดปลาทูเค็มพุ่นเด้เฮาจะใส่อยู่ใส่น้ำยำใส่ชูรสใส่หยังเฮาบ่ต้องใส่ตอนเฮาหมักนะ
น้ำตอนเอาปรุง อ๋อ แต่แม่เบ้าเนื้อขายนึ่งปลาทูนะครับเป็นคน
นี่ปลาทูของแม่เฮ็ดเนี่ยปลาทูมันติ
ปลาทูมันแต่บ่บอกสูตรกะ กลัวเขาผู้สูตรกลัวพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปผู้สูตรครับผมบอกเนอะบ่ต้องขอมาเรื่องสูตรปลาทูมัน
<laughs>
<laughs> แม่บ่าวเหนือขายปลาทูมันครับปลาทูนึ่ง
อืม
เนาะ
ใส่ใส่เกลือไปเลย
ปลาทูเค็งนะครับแต่นี่สาวอีสานจะทำปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็มจะใส่ปลาซาบะเฮ็ด
อ๋อ
มันค่อย
ปลาซาบะเนาะบ่าวเหนือก็จะว่าปลาซาบิตลอดเลย
มันค่อยสิได้กินเนื้อถ้าใส่ปลาทูแบบบ้านเฮานั้นมันบ่ได้กินเนื้อ
ใส่แค่เกลือเนี่ย
ใส่แต่เกลืออย่างเดียวเลย
แล้วก็เอาใส่ในกระปุกเนี่ย
ใส่กระปุกไว้
อ๋อแค่นั้นน่ะ
ก็คือปลาทูหมักนั่นแหละไป
เนาะปลาทูมะเขือ
อืมปลาทูหมักเกลือ แต่มันออกมามันสิแซ่บกับปลาทูบ้านเฮาเนี่ยปลาทูบ้านเฮามันบ่ได้กินเนื้อ
อืม
แต่นี่นะมันสิได้กินเนื้อเลย
คือวันนี้เขาจัดสามวิธีการทำเนาะ
อืมเพราะว่าพี่เพิ่นถามมาว่าเฮ็ดจังใดนะ ก็เลยเฮ็ดให้พี่เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดง่ายเบิดทั้งสามอย่างเลยเนาะ
อืม
นี่ อ่ะ นี่เขาก็ใส่แค่นี้เลย
แค่นี้หรือเปล่า แล้วอีกจักจักวันได้กิน
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อืม ไปทอดหรือจะปิ้งก็ได้แต่ถ้าบ้านเฮาปิ้งก็เอาใบตองห่อเอา
อ๋อ
ถ้าบ้านเฮาน่ะ
แต่สาวอีสานมาทำแบบไหนอยู่เกาหลี
บ้านเฮาเฮาบ่มีปิ้งแล้วเฮาทอดเอา
มื้อนั่น โอ้มื้อนั่นทอดสาวอีสานทอดก็อร่อยอยู่นะครับอร่อยอยู่
ทอดเอา
ก็ปิดฝา
ก็ปิดฝา
แค่นี้แล้วเนาะ
แค่นี้เลยนี่
อ๋อนี่วิธีทำกับปลาทู
เออ ถ้าผู้ใดมักเค็มหลายก็ใส่เกลือหลาย
อ๋อ
เก็บไว้เลย
นั่นแหละครับน้ำดีบ่าวเหนือมานี่ที่นี่ลาบจิ้นวันพรุ่งนี้ครับจะลาบเนื้อ พรุ่งนี้นะ โอ้ปิดนะพูดทำก็
อืมต้องปิดดอก
นี่แหละครับ ปูดองน้ำปลาปูดองนะเนาะ สูตรสาวอีสาน
อืมปูดองน้ำปลา
กับปลาทูเค็มครับ ก็ดูไปตะกี้นะครับเอาปลาซาบะอย่างแต่สาวอีสาน
อืมปลาซาบะ
ปลาซาบะ มาทำปลาทูเค็มแล้วก็บ่าวเหนือก็เลยต้มดีก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ดู
เดี๋ยวรอดีให้ออกมาก่อนน้ำปิดไปใส่
ครับ เดี๋ยวกลับมาที่ตามดีผมซุกเนาะว่ามันจะออกมาเป็นแบบใดนะครับที่ผมเคี่ยวกันเสียดายมันเคี่ยวหวงให้มันซุกมันคันกันน้ำดีออกมาก่อนนะครับครับผมเดี๋ยวที่ตามกันตอนต่อไปนะครับ นี่แหละครับ จากเขาต้มฮวงดีจนจนว่าพอเขาพอว่ามันพอแล้วเนาะ เขาก็นี่ครับเติมน้ำปลา ในสูตรบ่าวเหนือนะครับ คนอื่นอาจจะประทำอย่างผมนะครับแต่อันนี้ของผมสูตรของบ่าวเหนือใส่น้ำปลาไปเลยครับ ให้มันกลมกล่อม นี่นะครับใส่น้ำปลาลงไปครับ ก็เพื่อให้มันนัวให้มันกลมกล่อม สาวอีสานก็ถามครับว่าเอ๊ะไอ้ใส่น้ำปลาไป ให้หยังเลยนะ ก็บ่าวเหนือก็ก็ทำตามสูตรของป่อเนาะ โอ้น้ำเขียวเลยครับคุณน่ะ
ชิม
ดี
ชิมดีก็เนี่ย
เอาผมลองชิมดูก่อน เอาไปบอก
อืม
บ่าวเหนือมากดีขนาดเลยนะบ่าวเหนือ โอ้โห
ผม
สุดยอดสุดยอดเลยผมใส่หน่อยฮะ
ไอ้ แล้วก็มาอยู่
ผมใช้น้ำปลาไปนี่เลย
ไอ้เมื่อวานเพิ่นเอาเงินให้บอก
안 줘요. 네, 돈 안 줘요. 네, 돈 안 줘요.
เอ๊ะ
เท่าเกกับมาเรียกอีกครับ <laughs> ว่าเมื่อวานเขามาซื้อถั่วงอกเขาใจตังบ่บริษัท โอ้ขมขนาดเลยนะสาวอีสาน เดี๋ยว คลิปต่อไปครับจากจบคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวสาวอีสานเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปต่อไปครับก็ติดตามนะครับแต่ยังบอกว่าวันนี้สาวอีสานจะทำอย่าง เดี๋ยวพวงดีที่ผมผมไม่ได้เอาทิ่มนะไม่ได้เอาทิ้งนะครับ นี่นะที่มันเหลือนี่นะ เดี๋ยวบ่าวเหนือจะเอาไปทำกับข้าวต่อครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับเรียบร้อยแล้ว โอ้อร่อยใครๆก็ทำทำตามผมได้เลยเอาน้ำปลาใส่หนึ่งหน่อยหนึ่ง มันจะกลายเป็นดีหวานแบบนัวๆนี่แหละครับ บ่าวเหนือกับสาวอีสานวันนี้ก็ทำได้ สาม สามเมนู
เมนูในคลิปนึง
ครับสามเมนูในคลิปหนึ่งก็บอกวิธีการทำก็ต้มดีแล้วก็พี่ที่ผมอยากถามที่พี่เปิดถามมาว่าการทำอะไรอย่างก็
ปูดอง
ปูดองครับนี่ ปูดองทำแบบใดก็อันนี้สูตรของสาวอีสานนะครับถ้าถ้าคนอื่นอาจจะทำแบบวิธีไหนเขาก็บ่รู้เนาะแต่นี่ของสาวอีสานเปิดถามสาวสาวอีสานกับบ่าวเหนือมาก็สูตรของบ่าวเหนือกับสาวอีสานก็ทำแบบแบบตามตามคลิปเนี่ยครับกับปลาทู
ปลาทูเค็ม
ครับมันเป็นปลาซาบะมาทำปลาทูเค็มมาดัดแปลงปลาทูเค็มครับก็บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็ฝากช่วยกดติดตาม
เอาปลาซาบะ
subscribe ให้บ่าวเหนือกับสาวอีสานได้ทำคลิปดีๆให้ให้พี่น้องได้ดูอีกก็ขอบคุณมากๆครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับช่วยกด subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ